ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ช่องรักไทยสมุนไพรนะคะ จะพามารู้จักกับสมุนไพรพื้นบ้านชนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าตูนนะคะ ทางภาคเหนือเรียกตูน ทางอีสานเรียกว่าทูนค่ะ ส่วนทางภาคกลางเรียกว่าต้นคูนนะคะ ค่ะ ต้นคูนเป็นพืชลงหัวลักษณะคล้ายๆกับต้นบอนค่ะ เป็นพืชตระกูลเผือกค่ะ มีอยู่สองชนิดนะคะ ชนิดสีเขียวอ่อน ใบจะเป็นสีเขียวอ่อน ก้านใบจะเป็นสีเขียวอมขาวนะคะ อีกชนิดหนึ่งจะเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสีม่วง และก้านใบก็จะเป็นสีม่วง ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูง ควรจะส่งเสริมการปลูกนะคะ อาจจะปลูกเป็นแปลงเพาะนะคะ สามารถเก็บก้านและใบมากินได้ตลอดทั้งปีค่ะ ชาวเหนือนะคะ มักจะนำใบอ่อนและก้านใบไปแกงส้มใส่ปลานะคะ ปรุงเป็นอาหารนะคะ หรือว่าจะปรุงเป็นผักในแกงแคหรือแกงกะทิได้ค่ะ บางคนนิยมเป็นผักแกล้มนะคะ ผักแกล้มน้ำพริกลาบหรือส้มตำนะคะ สรรพคุณทางยาของต้นคูนใช้ใบรักษาแผล ใช้ฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ ดอกใช้แก้แผลเรื้อรัง ลำต้นใต้ดิน นำมาพอกช่วยถ่ายแก้พิษไข้ดับพิษร้อนนะคะ หรือเอาเหง้ามาตำพอกแก้ฝีได้ค่ะ สมุนไพรชนิดนี้น่าจะอนุรักษ์และก็ส่งเสริมให้มีการปลูกไว้เยอะๆนะคะ นอกจากจะเป็นอาหารแล้วก็ยังสามารถนำมาปรุงในตำรับยาสมุนไพรรักษาโรคได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ